สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับมื้อนี้มีเลขพิเศษมาฝากพี่น้อง FC ครับผมให้พี่น้อง FC ได้พิจารณาเบิ่งครับสำหรับแนวทางตัวเลขในคลิปนี้ครับผมเลขของพ่อขุนสายสีเด้อครับพี่น้องครับ นอกจากเพิ่นจะมีเลขชุด บนครับพี่น้องเนาะบนแม่นๆกับเก้งงวดวังหันครับพี่น้อง ครับนี่คือเลขบนผลงานของพ่อ งวดที่ผ่านมาเด้อครับผมพ่อขุนสายสี่ครับ เพิ่นยังมีเลข ขั้วเด้อครับผมเพิ่นเอิ้นเลขขั้วครับพี่น้องเนาะ คล้ายๆกับเลขขัด บนรางนี่แหละครับผมครับขัดบนราง2ตัวครับผมเป็นเลขขั้วครับ ก็ลองพิจารณาไปนำกันครับพี่น้องเพิ่นว่าเลขขั้วเดินดีเด้อครับผมอันนี้คือที่ปล่อยคลิปไป ก่อนหน้านี้ครับพี่น้องเนาะเป็นเลขของพ่อขุนงวดนี้แหละครับผม ครับนี่ครับพี่น้อง เลข3ตัวแล้วก็เลขมาครบบน ครับงวดนี้ได้ครับพี่น้องครับแต่ว่าพี่น้อง FC ที่ มักเลข2ตัวหรือว่าเป็นเลขขั้วบนรางก็ลองพิจารณาเบิ่งเป็นนำกันในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะกับพ่อขุนสายสี่อย่าเผลอเด้อครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อขุนสายสี่ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อขุนสายสีเลขขั้วกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อขุนสายสีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ เอาพ่อกะ มีเลขพิเศษให้บ่ครับผม
สวัสดี สวัสดี FC ทุกคนเด้อ
<laughs> ครับผม ครับ พ่อขุนสายสี่ครับพี่น้อง
เลขอันนี้เลขไอ้เลขครัว
เข้ามาเลขขั้วนี่เป็นยังไงก็พ่อเก่ามาเชียร์กับ บ่ค่อยถนัดปานใด
เลขครัวมันก็คือเลขที่เฮาว่าจับเด่นมาส้นกันแล้วก็ประกบคู่
ครับผม
สมมติว่าเฮาได้เด่นจักตัวละสมมติว่าได้เด่นจักขาตัวนี่ก็เอามาไขว้เลย เอามาไขว้เลย แต่ของพ่อนี่มันสิเป็นของพ่อมันสิพ่อสิจับเป็นสูตรไผสูตรมันแล้วก็เอามาไขว้
ครับ
เอามาไขว้กัน มันก็จะมีเลขอยู่ เอาจดเด้อ
เป็นอันนี้แยกบนล่างป่ะพ่อ
บนอย่างเดียว
โอ้เลขขั้วบนอย่างเดียวครับผม
บนอย่างเดียวบ่มีราง
ครับพ่อ
เลขรางพอบ่ค่อยเก่ง
ไอ้ครับผม
เลขบนนี่ จดเลขลักมันไว้ก่อนเด้อ
ครับพ่อ
เลขลักมี0
0
3
3
5
5
8
8
เอาสองไว้จากตัวหนึ่งเอาสอง
2อีกตัวหนึ่งครับผม
แมน จริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ6นั่นแหละ
ครับ
แต่มันจะหลายโพดเอาหกนั่นอีกก็ได้เอาเลข6ตัว
6ตัวเนาะพ่อเนาะ
จะพ่อบ่จับหมด
ครับผม
เอาบัดที่นี่3อ่ะเอา0ก่อน
ครับ
จับ0ก่อน0 0นี่สิออกได้ก็คือ0330
ครับพ่อ 0330
0880
0880
ออกได้เท่านั้น
ครับ
บัดนี้จับ3บัดนี้
ครับผม
3ก็3553
3553
30จับไปเลยเนาะว่าหัน
ครับพ่อ
ได้แค่นั้น
ครับ
บัดนี้5บัดนี้
5
5ก็จะมี53ว่าหันก็จับไปแล้วแม่นบ่
ครับพ่อ
บัดนี้5885
5885
5 56 65
5665
หมดได้แค่นั้น
ครับ
บัดนี้8บัดนี้
8
8 8 8 0จับไปแล้วมันบ่
จับไปแล้วพ่อ
85จับแล้ว
ครับ
เอาคราวนี้เหลืออยู่ตัวเดียวก็คือ8228
8228
แม่น
ครับ
บัดนี้เหลือเลขตัวเดียว5 56จับยัง
56เอาแล้วพ่อ
เอาแล้วบัดนี้เหลือ6226
6226
แม่นถ้าสมมติว่าเลข2มันมานี่แต่จริงๆเลข2มันบ่เด่น
ครับ
ถ้า2มานี่มันสิออกได้แค่28กับ26แค่
2ประเด็น
แม่นอันนี้เป็นตัวกันมันซื่อๆเด่นไอ้ 26กับ2
ครับ
28ตัวที่เด่นมันก็คือพวก58 53 30
58
พว
53 30
กเนี้ย พวกนี้ที่เด่น
ครับ
คือว่าง่ายๆซื้อเลขให้มี0358ติดเนี่ยได้เงิน
อันนี้บนนะพ่อ
บนอย่างเดียว
0358
ได้จะครู
<laughs> ตอนนี้มันมี ถ้าแบบว่า ก็มีไปกลับ
แต่แบบ
0330 8008 3553 5885 5665 8228 6226
มีเลขอยู่6 7คู่เท่านี้ แม่นบ่
แม่นครับผม7 คู่
แต่ อันนี้มันกลับพร้อมเรียบร้อยนะ
ครับ
พ่อบ่กล้าว่างหลักย่านมันหลุด เพราะ
อ๋อ
คันที่ว่าง10หน่วยย่านมันหลุดนะ
ครับ
ก็เลยกลับไปพร้อมเลย ปลอดภัยกว่า
ปลอดภัยกว่าครับผม เป็นเลขขั้ว
ปลอดภัยกว่า
เลขขั้วมีประมาณนี้บ่พ่อ
เนี่ยหมดละ
โอ้แต่ว่าเล่น
จับ
ให้ติด
ได้ทำนี่
ครับ
จับได้
0358
คัน สมมุติว่าสิกันอีกจักตัวเด้อ
ครับ
ถ้าเก้ามานี่หวยออก5995แค่นั้นเอง ออกได้แค่นั้น
มันบ่อยู่ในนี่เนาะพ่อ
มัน เอาไว้ก็ได้ หาคนมักเก้าหามีคนมัก แต่บ่คันบ่มักก็แล้วไป
คนที่ เก้าได้ก็9559ที่พ่อ
ออกได้แค่นั้น เก้าอื่นบ่ได้
ครับ
เนี่ยมันติดตามได้แค่นี้เลขครัวกับกลับพร้อมเรียบร้อย
อืม
ซื้อแบบบ่ต้อง พูดเลยก็คือซื้อตรงๆไปเลยพอมันกลับ
ครับ
แล้วเนาะ
ครับพ่อ เลขขั้วเด้อครับผมลองเบิ่งครับ
แล้วก็ แล้ว เลขที่พ่อจับนี่มันก็อยู่ในสูตร6มันอยู่ในสูตรไอ้มาครบ3ตัวเลย
อ๋อ
แม่นบ่
มาครบ3ตัว ครบ 2ตัวบน3ตัวบน
แม่น ยกเว้น4ตัวเดียวที่บ่มีน้ำเขาแค่นั้นเอง
ครับพ่อ
4มันบ่มีหรอกเลขบ่มี4
เลขบนบ่พ่อบ่มี4
คันแม่น คัน4มาได้หลักร้อยตัวเดียวเด้อ
4ก็จะไปร้อยนั่นพ่อตามานี่
แม่นคัน4มาได้ออก458เลย ก็408กับ 4มาเด้อ
ครับ 458 408
นี่แหละแล้วก็มีหา มีตัวที่พ่อมักเด้อ มี558ตัวหนึ่ง
ครับ
กับ530นี่สำนัก กับ3ตัวบนเลยเดี๋ยว
530
มือใกล้ๆมือเลขออกก่อนมือเลขออกจัก2มือ
ครับพ่อ
เอาค่อยมาโค้งสุดท้ายบัด
จังค่อยคัดอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยว คันที่ให้จอไหลเดี๋ยว FC เพิ่นสิบ่ได้เบิ่ง
ได้ครับพ่อได้
เพิ่น สิบ่เห็นนะ ออกให้
สัก2 มือก่อนเลขออก
แม่นทั้งสองมือเอาเลขออกเพื่อ
วันที่ 14 10ครับ
FC เพิ่นได้นี่นะประมาณ14
ครับพ่อ
14ยามเช้าก็ได้
สรุปเล่นเนาะพ่อเนาะ
อัดแล้วปล่อยเลย
ครับผม ครับพ่อแม่น
เออ
ครับ
ไอเลขดับเลขอย่างอย่าไปเสียหลายเด้อเดี๋ยวมันติดเดียวโอกาสเนี้ย
เห็นอยู่ครับผม เลขพ่อกับบ่หลายคู่ครับผม
มันบ่หลายดอกคันสิจับพวกมันทุกงวดนี่ก็ได้เด้เนี่ยเด็ก
เอาไว้ให้เบื้องโค้งสร้างพร้อมเนี่ยนะพ่อนี่
แม่นเอาให้เบิ่งโครงสร้างนำแต่ว่าพอมี เลขล่างให้สามหางเด้อ
เลข
ตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
พิเศษให้บ่พ่อ
พิเศษให้
ครับ
เอาจด
พิเศษครับผมล่าง
ล่างอย่างเดียวอันนี้
ครับ
83
83
84
84
85
85
ตัวหน้าออกที่สุดก็คือ83เด้อ
ครับพ่อ
เลขมันมาทางกัน
ครับ
พ่อไปพ่อสูตร ใหม่เลขล่างโอ้คือเขาดีแท้ว่ะ
<laughs> ครับผม83คอยมากครับผมเอาเขามาเชียร์กับสิรบกวนพอสำนีเด้อครับพ่อบัดนี้ จักวันที่ 14จังค่อยมาสรุปโค้งสุดท้าย3ตัวแขนแตกคือเก่าครับพ่อ
ครับครับ มีหยังอีกบ่
บ่มีแล้วพ่อครับผม
ฝาก
ครับ
พ่อฝากขอบคุณ FC เลยเด้อที่เพิ่นมีน้ำใจส่งมาให้พ่อขอบคุณหลายๆขอให้ โชคหมานทุกงวดทุกงวดถึงเลข3ตัวทุกงวดเด้อ FC เอ้ย
โอ้ครับผมครับขอขอบพระคุณ FC ด้วยครับผมครับพ่อ
ให้เพิ่นงวดนี้ก็ให้งวดนี้ให้มันให้แจก3ตัวให้เพิ่นได้เงินอีก
แม่นอยู่พ่อครับผม เขามาเชียร์กันสิบ่พลาดแล้วบัดนี้ครับผม
คิดว่า พ่อคิดว่าสิแตกอยู่เด้
ครับ เอาพ่อสิรบกวนพ่อสำนีเด้อครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเป็นเลขขั้วครับพี่น้องเนาะเลข ตัวเด่นของพอแล้วก็วิ่นกันครับผม ครับ สายบนครับพี่น้องเนาะก็จะมีเลขหลักก็คือ0358อันนี้หลักเด่นๆเลยครับผม26นี่เพิ่นเอามากันครับพี่น้องเนาะ0358เด่น ครับ แล้วก็มาที่เลขชุด ประกบคู่ครับผม เพิ่นกลับให้พร้อมเด้อครับพี่น้อง0330 0880 3553 5885 5665 8228นี่กันครับผมกับ6226 9559ครับผมบ่หลายคู่ครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าที่เพิ่นมักหรือว่าเพิ่นเน้นให้จะมี53 58ครับผม30ครับ เพิ่นว่าเล่นเลขให้ติด0358ไว้ครับผมเลขบนเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นมีพิเศษเลขล่างให้ครับพี่น้องเนาะ 3 คู่ครับผมไม่ต้องกลับ 83 84 85เพิ่นว่า 83 นี่สวยที่สุดแล้วครับผม ครับสำหรับเลขชุด 3 ตัวได้อครับพี่น้องแล้วจะค่อยมาสรุปกันอีกทีนึงครับพี่น้องเนาะครับผมมาวันที่14ครับผมเอาแขนๆครับผมครับท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ